สำบายดีพี่น้อง เอฟซีทุกท่าน ทุกหม่องซุบ่อน พ้อช่องสาวจ่อยคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้เฮามาที่เฮือนน้องอาเต้เนาะพี่น้อง ยอด จักเด้ อาเต้ สบายดีป้าลุงเอาไว้ แม่อาเต้มาจากโฮงหมอพี่น้อง เร็วๆ เร็วๆ สบายดีป้าลุงเอาไว้ มา มาสบายดีป้าลุงเอาไว้
แท่งมันเลยบ่ได้เปิดแท่งนี่
สบายดีป้าลุงเอาไว้
สบายดีป้าลุง แม่จ่อยไว้ลูกไว้
บ่
บ่ได้กินไอศกรีม
เพิ่นสิไปกินขนมเออ
แม่บ่ให้กินปลาอีเฮา ไปกินสองคนเฮาปลาอี
เออ ป้าป้าก็ไปกินปลา
โอ้ย ของแม่เต็มรถ
ไปป้าลุงไว้
สบายดีป้าลุง แม่บ่ให้กิน แม่บ่ให้กิน
สบายดีป้าลุง
เออ โอ้ย
เอารถทำนี่ โอ้ อยากกินตัวนี้
เออ มากิน
เจ้าสิไปวันเกิดเลย
เออ ลูก
แล้วแล้ว
ยัง
เออ
กินให้พี่น้องเบิ่งดู
ลงมาหาเองบ่สำคัญ
ฉันแรกวันเกิดก่อน
เออ เออ
เอาไว้นี่
แล้วจะลงมาเด้อเฮ้ย
เออ วาย เอาอี สวัสดีป้าลุง ไปแล้ว มาดี หนุ่มดี หนุ่มดี
สบายดีป้าลุง
เออ ใช่ ฉันยางไปแล้ว ปลาครับ ปลารถ เออ กิน กิน กินให้ป้าลุงเบิ่งไว้ ปลาพี่น้อง เสียงกิน อ่ะ ยิ้มงามๆ ยิ้มงามด้วยฮะ เร็วๆ ยิ้มงามด้วยฮะ ปลาพี่น้อง โอ้ ยิ้มงามๆ ยิ้มงาม ทิศนะพี่น้อง ตอนก็ค่ำแลงพี่น้อง
อย่าไปเล่นดินทราย
เออ ปลาไปเลยแล้วฮะ ปลาไปเลยแล้ว เจ้าหาหมูกระทะฮะ เออ เอ้ย ซึกไปหาแล้ว บ่อยู่เฮือน
ไปอาบน้ำบ่ลูก
เออ สลดห้ามใส่
อาบน้ำเซเว่นเฮ้ย มื้อนี้ได้ตายเฮ้ย
สวัสดีป้าลุงเห็นไหมเฮ้ย เอา พี่น้อง ไล่พี่น้อง เอา ล้มได้ ล้มได้ โอ้ย หัวกระเทียมพี่น้อง หัวกระเทียมมันยังเขียวพี่น้อง มาเล่นนำอาเต้พี่น้อง อาเต้ยังมาเล่นนำพี่น้องเอ้ย อ้าว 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 ได้หยอกกันพี่น้องเอ้ย พูนมาเห็นยังพูนนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากติดตามช่องจากกันพี่น้อง สาวโพนเพิ่นล้างถ้วยพี่น้อง อายาหายแล้วนี่ หายแล้ว
เปิดแล้ว
เปิดแล้วว่าซั่น แม่ยายเกียวเพิ่นบ่อยู่ เพิ่นเอาจะเพิ่นไปพร้อมกันนะพี่น้อง ต้องหามาก่อน อ้าว ปีนอยู่หายไปไสบัดนี้ กล้วยคืนนี้พี่น้อง
บ่ได้ อย่าดื้อ
กล้วยพี่น้อง ปีหายพี่น้อง เฮ็ดหมากกล้วยพี่น้อง
บ่อยู่แล้วก็อย่าให้ไปหาหักหาไง
เออ มันเด้อแหละ มันเด้อ นั่น
ไปขึ้นดินอยู่เทิงเฮือนพุ้น
เออ
จะได้ส่งต่อยกัน เพราะมันค่ำเลยนะ ตะเว็นมันบ่เห็นเลยนะ
เบิ่งโน่
ซื้อรถมาบ่ทันได้ฮอดเฮือนมาหักเบิดเลย
<laughs> อัตเต้เฮ้ย
ของหมู่นั่นแหละ ตัวเองเฮ็ดเอง
ตัวเองเฮ็ดเอง อย่าให้เด้อ
อย่าให้ได้ อย่าให้ได้
ให้ขึ้นเฮือนแล้วก็
ขึ้น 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 โอ้ย ขึ้น ขึ้น
เกิบเอ้ยคือเปียกอีกแล้วพุ่น
เปียก ขึ้น ขึ้น
นี่ขี้ดินบ่ ใส่ก็บ่แม่นมีขี้ดินจักเทื่อ แม่นมึงไปหาใส่
ขึ้น ขึ้น คนรอ คนรอ อ่อนแก้มเด้ นาง เล่น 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 ไปใส่ อี อี
สิได้ดึงหูคนละมื้อนี้
ของเขา
ของเขาพี่น้อง
เอ้า
แล้วบ่
อย่างมันไป
ไปอี ไป ไปมันนี่เพื่ออี
ซื้อหนัง ซื้อรถว่าสิ
ซื้อรถ
ซื้อดิน บอกน้องนี่ซื้อดิน ซื้อดิน
ซื้อดินนะ ดินอยู่ซ้ายพี่น้อง
ดิน ซื้อแน่รถ รถ รถ
เออ
รถ
เนี่ย
ซื้อแน่รถอัน รถอันได้ว่ารถอัน
น้องอีกอ่ะ
รถอัน
ฮักก็เป็นหวัดพี่น้อง เป็นหวัดเป็นไอเนาะ
ตำรวจ ใครสิซื้อ
ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากติดตามช่องสาวจ่อยคือเก่าเด้อพี่น้อง
คันนี้ คันนี้ ข้อยสิซื้อ
คันนี้ อันนี้ นี่ ภาษาเอานี่อ่ะ
เอาตัวนี้
เอาตัวนี้ เอาตัวนี้ โอ้ย
ข้อยสิซื้อคันนี้
บ่
แว่น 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 ซื้อแน่ ซื้อแน่
เอาพี่น้องมานะ โอ้ย
คันนี้
ขี้ร้ายเด้ ดูพี่น้อง
เอารถคันนี้
บ่ บ่ ว่าซั่นเว้ย ว่าดีฮะ ว่าดี แล้วว่างาม
มารถเก่า
มารถเขาว่าซั่น รถคอย แต่ว่าเฮ้ย เอ้า
รถเก่า
รถคอยฮะ พี่น้อง ให้พี่น้องเอ้ย โอ้ย อี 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 อย่าดิ้นมา อี อย่าดิ้น ปล่อย ปล่อยปลามันอยู่ผู้เดียว นี่ปลามันช่วย นี่ปลารถ
แต่บ่อี
ฉันเล่นนำกัน เล่นนำกันนะ ฉันอีเมือปลาแล้วอีเอ้ย เมือปลาแล้วมันดื้อนะ
ตัวนี้
ตัวนี้ อีมันว่าตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ อย่าปาก โอ้ย พี่น้องให้พี่น้อง โอ้ย โอ้ย ถ้าว่างามเอ้ย
มันเก่าตั้งนี่
เออ ตัวกับประหลาดว่าเต้เฮ้ย เออ บ่ทันใจก็ให้พี่น้องเอ้ย เอาเล่นกัน เล่นกัน ให้มันกัน นี่ปลา ช่วงนี้ปลา เมียกบ เมียกบคอ มีปลาโลด อี โอ้ย พี่มันน่ะ มาถือไว้ เขาโตมาหาเขา เขามาให้อีหลินน้ำเว้ย
ชี้แน่ ชี้แน่
หายังพูน
ชี้แน่รถ
หายัง
ชี้แน่เงิน ชี้แน่เงิน
ฮะ
มีนอนไหล
เอาเล่นกัน เล่นกัน เล่นกัน
วิว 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 ชี้แน่ตำรวจ
เล่นกันก็ให้กันพี่น้อง มักฮักก็ให้ มักดีก็ดี เอาแต่
ข่อยชี้แน่
ข่อยซื้อแน่ มันเขาว่า
ชี้แน่ รถตัวนี้
รถตัวนี้ซั่น
รถตัวนี้
รถตัวนี้ ตัวนี้
เอาเรือลำนั้นนั่น รถตัวใด เอารถเก๋ง
เอาบ่ได้หนึ่งขาบ่
มีบ่รถเก๋ง บ่มี มีรถเก๋ง มีรถเก๋ง
เริ่มค่ำพี่น้องเอ้ย ค่ำลง ค่ำลงแล้วพี่น้อง อย่าไป อย่าไป
รถใหญ่ใส่รถนี่ รถคันน้อยนี่ บ่
คันหัวเด้
ดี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 
เพิ่นไปอยากเคลียร์พี่น้อง มันอยากเคลียร์เนาะ มาเล่นนำอาเต้ อย่าปา อย่าปา
เอาเองดิ
เอ อย่าหยอก เอ เอาแล้ว เล่นกันว่ะ
ยัง โอ้ย
เอาลิ้นมาต่อก่อน
เออ ทะเลาะตัวเลยเว้ย อารมณ์บ่ดีพี่น้องเอ้ย หาย อาเต้เพิ่นอารมณ์บ่ดีพี่น้อง มักดีก็ดี มักร้ายก็ร้าย เออ เอามาตารางบอกพี่น้อง
เฮาไปตอกดินก่อนเด้อ
ไปโลด
ไปตอกดินก่อนเด้อ
เพิ่นดูพี่น้องเอ้ย เสียงเพิ่น มาหาไปใส่ มาหาไปใส่ สบายดีปะลุงไว้ สบายดีปะลุงไว้
ไปย้อนนั่นเอง น้ำตานั่น
บ่สนใจเลยพี่น้องเอ้ย
รถตังซามาแล้วนะคะ รถตังซา
บ่สนใจเลยอาเต้เนี่ย
ข่อยไปขาย ข่อยไปขายรถก่อนเด้อ
อย่าปากโอ้ย
บ่ไป ไปใส่น้ำมันก่อนเด้อ เออ ไปใส่รถ เดิน เดิน เดิน
ดุดพี่น้องเอ้ย สบายดีปะลุงไหม
ใช่ ไปกระโดดกันเนาะ เอามาไปกระโดด ไปถอกดินก่อนเด้อ
เฮาก็สิเมือแล้วพี่น้องเนาะ ค่ำแล้วพี่น้อง แม่ใหญ่เขียวยังบ่มาบ่ เออ ผักแม่ใหญ่เขียวพี่น้อง โอ้ ค่ำ เออ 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 ตัวนี้มันสิเป็นหัวกระเทียมพี่น้อง หัวกระเทียมจ้า เริ่มค่ำพี่น้อง สวัสดีป้าลุงอาเต้ บัดสบายพี่น้อง บัดอยากหากะหาอาเต้พี่น้องเอ้ย งานตอนนี้คือบ่ติดออกใต้เนาะ แม่ใหญ่เขียวไปพร้อมกันพี่น้อง แต่เฮามาก่อนเนาะ จะเพิ่นตัดท่าหยังนะเจ้าเพิ่น เมือแล้วพี่น้องเอ้ย มาเล่นว่าอาเต้เนาะ สิมาหาอาบน้ำอาบในพี่น้อง รถอาเต้บัดนี้ยังเขาคือว่าเขาคือปะไว้นะ ค่ำเลย ลาแล้วพี่น้อง ฝากติดตามช่องสาวจ่อยคือเก่าเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ พ้อใหม่คลิปหน้า สบายดี ไปแล้วพี่น้อง บ๊ายบาย